mnet นะคะอวย วาย จี อีกแล้วค่ะ ทำสกู๊ปข่าวนะคะ ลง ที เอ็ม ไอ News ค่ะ เกี่ยวกับนะคะ การจัดอันดับค่ายเพลงที่มีตึกที่น่าประทับใจที่สุด แบบว่ากินอยู่สบายอะไรแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ครบครันนะ พวกเขาเหล่านั้นค่ะ ลงความเห็นนะคะ ให้ตึก วาย จี ของสาวๆ Blackpink เนี่ยแหละค่ะ เป็นตึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ไม่ว่านะคะ จะเป็นโรงอาหารก็มีโรงอาหารที่สุดยอดนะคะ ในตึกเนี่ยยังมีห้องอัดส่วนตัวนะ มากกว่า สามสิบ ห้องอัดอีกด้วยค่ะแล้วก็มีพวกร้านสะดวกซื้อนะคะ ห้องออกกำลังกายค่ะ ทั้งโต๊ะปิงปองโต๊ะสนุกอะไรอย่างเงี้ยมีครบนะคะ รวมไปถึงสถานที่ฉากถ่าย เอ็ม วี แบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าแต่นะคะมันดีเกินไปหรือเปล่านะคะ เลยไม่ค่อยปล่อยสาวๆออกมาข้างนอกบ้างเลยค่ะแหมอันนี้ก็แซวเล่นนะ แต่ว่าเห็นมีห้องอัดเยอะขนาดนี้ก็น่าจะมีผลงานเพลงหรือว่ามีอะไรออกมาให้เคลื่อนไหวกันบ้างนะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ข่าวนั้นก็จบไปนะ เอาเป็นว่า mnet เนี่ยภาคนี้ก็อวยนะคะ วาย จี อยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะ นั่นก็คือนะคะ เอ่อ เรื่องที่ฝรั่งเศสค่ะ เขาเปิดพรมแดนแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะ ทำให้แม่ๆนั้นมีความหวังเนาะ เพราะว่าฝรั่งเศสค่ะ เป็นประเทศที่มีการจัดงาน Andam Award นะคะ ที่เขามีการเชิญลิซ่าไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการในงานนี้ด้วยนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เขาเปิดพรมแดนให้ประเทศต่างๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวนักเดินทางค่ะ สามารถเดินทางเข้าไปได้ตามปกติแล้วนะคะ โดยจะแบ่งโซนแต่ละประเทศค่ะ เป็นสีๆนะ มีทั้งเขียว มีทั้งส้ม มีทั้งแดงนะคะ ซึ่งเกาหลีใต้ค่ะ จัดอยู่ในโซนเขียวนะคะ อยู่ใน list ที่ผู้คนค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกประเทศฝรั่งเศสได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องกักตัวอีกแล้วจ้า ซึ่งตรงนี้ก็จะต่างจากโซนอื่นๆนะ โซนอื่นๆเนี่ยยังต้องกักตัว เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ดังนั้นค่ะ เรื่องนี้ถึงถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ วาย จี ค่ะ จะหาข้ออ้างนะ ไม่ส่งลิซ่าไปไม่ได้แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เห็นน้องไปเฉิดฉายในวงการแฟชั่นระดับโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ถือได้ว่าเป็นข่าวดีจริงๆเลยนะคะ แอดก็เลยมาอัปเดตแล้วกันค่ะ ตอนนี้แม่ๆเขาก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า